ก่อนเข้าซื้อหุ้นพื้นฐานดี ต้องดูข้อมูลเบื้องต้นอะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบให้ครับ เดี๋ยวไปดูกัน สวัสดีครับ มาพบกับช่อง Sunday Sunday นะครับ วันนี้จะคุยเกี่ยวกับหุ้นพื้นฐานดี ราคาถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริงนะครับ เดี๋ยววันนี้จะพูดถึงหุ้น K-Bank กัน สำหรับหุ้น K-Bank นะครับ ราคาล่าสุดณปัจจุบันอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ณ วันที่ เก้า นะครับ ถ้าเรามาดูราคาในสัปดาห์ล่าสุดนะครับ จะเห็นมีการติดลบเนี่ย สาม วัน แล้วก็เพิ่งมาบวกวันที่ เก้า ขึ้นมา สองบาทห้าสิบ หรือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์บวก สองจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งในส่วนของหุ้นพื้นฐานดีเราต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูกันนะครับ หนึ่ง ราคาหุ้นณปัจจุบัน ถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเอาความเห็นส่วนตัวนะครับ ก็ถ้าถูกกว่ามูลค่าที่แท้จริง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมก็ทยอยเก็บสะสมไว้แล้ว สอง รายงานล่าสุดรอบ สาม เดือนนะครับ พบว่าบริษัท มีกำไร สี่จุดสามห้า บาทต่อหุ้น ส่วนที่สาม กำไรของบริษัท กำไรต่อหุ้น หนึ่ง ปีย้อนหลัง สิบสี่จุดหนึ่งสี่ บาทต่อหุ้น ส่วนที่สี่ เรื่องของการจ่ายปันผลของบริษัท คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ สองจุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อไปก็มาดูกราฟในส่วนของกราฟเทคนิคที่เราจะหาจังหวะในการเข้าซื้อ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าเห็นกราฟแท่งเทียนเนี่ย จากสัปดาห์ที่แล้วเห็นติดลบแท่งแดงเนี่ยอยู่สามวัน พอมาวันที่เก้าเนี่ยจะเห็นเป็นเริ่มเริ่มมีแท่งเขียวละปิดตลาดไปที่ราคา หนึ่งร้อยสิบสี่ บาท ซึ่งราคานี้ก็เหมาะสมที่จะทยอยเก็บไปเรื่อยๆนะครับ สำหรับคนที่มีเงินเย็นไม่ได้รีบใช้หรือว่าไม่ได้เดือดร้อนที่จะต้องเอามาใช้อย่างเร่งด่วนอะไร สำหรับโอกาสราคาที่จะขึ้นนะครับ ผมดูไว้สองช่วงของราคาซึ่งใช้ เอ ไอ ในการวิเคราะห์พวกกราฟเทคนิค เอ็ม เอ ซี ดี อาร์ เอส ไอ หรือว่าเส้นค่าเฉลี่ย และก็ดูในเรื่องของ volume นะครับ แต่ส่วนกราฟที่ผมโชว์หน้าจอเนี่ยจะเป็นในเรื่องของ เอ ไอ ทำการวิเคราะห์ให้ ซึ่งเขาก็จะบอกราคาโอกาสที่จะเกิดราคา แนวต้านแรกอยู่ที่ราคา หนึ่งร้อยสี่สิบแปดจุ จุดห้าศูนย์ แนวต้านที่ สอง อยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ เป็นในเรื่องของโอกาสของราคาที่จะเกิดนะครับที่ใช้ เอ ไอ วิเคราะห์
เพราะฉะนั้นสรุปได้ว่าถ้ามีเงินเย็นก็ควรจะทยอยสะสมตั้งแต่ราคานี้เก็บ
เกิดมา
ไว้นะครับ คลิปนี้เป็นคลิปที่พูดถึงหุ้นพื้นฐานดีนะครับ ไม่ได้ชี้ชวนหรือชักจูงให้ทำการซื้อหรือว่าลงทุนในหุ้น K-Bank ตัวนี้แต่อย่างใด แต่เพียงนำเสนอข้อมูลพื้นฐานบางส่วนเท่านั้นเอง ถ้าท่านใดสนใจก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหลายๆองค์ประกอบนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับทุกๆคนที่รับชมรับฟังนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะครับ